สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการดาวน์โหลด History Data นะครับที่มี Modeling เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จากโปรแกรม QuantDataManager นะครับ ตัวโปรแกรม QuantDataManager นี้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ strategyquant dot com เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ strategyquant dot com นะครับ เราก็กดดาวน์โหลด for free เห็นไหมครับ มันก็จะมาอธิบายว่าถ้าคุณใช้ตัวโปรแกรมแบบฟรีนะนะครับ มันจะมีความแตกต่างกับการที่คุณใช้โปรแกรมแบบเสียเงินอย่างไรนะครับ มีความแตกต่างหลักๆอยู่ สาม ข้อนะครับ ก็คือถ้าคุณเสียเงิน สี่สิบเก้า ยู เอส ดี เนี่ย จะดาวน์โหลดได้เร็วกว่า สิบถึงสิบห้า เท่านะครับ และถ้าคุณนะครับใช้แบบฟรีนะครับ ข้อมูลอาจจะมีความผิดพลาดได้เล็กน้อยนะครับ และสุดท้ายนะครับ ระหว่างการดาวน์โหลดแบบฟรีจะมีโฆษณามากวนใจ อย่างไรก็ตามนะครับ ผมก็แนะนำให้ผู้เรียนเริ่มต้นจากการใช้งานแบบฟรีก่อนนะครับ เมื่อผู้เรียนใช้งานแบบฟรีจนมีความชำนาญแล้วนะครับ ค่อยไปใช้งานแบบเสียเงินก็ได้นะครับ หลังจากที่เรากดดาวน์โหลดนะครับ เรากด get it now ใช่ไหมครับ ระบบจะให้นะครับเราลงทะเบียนโดยการใช้อีเมลของเรานะครับ แล้วเราก็ใส่ user ตั้งชื่อเองเลยนะครับ จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ username ของเราแล้วก็อีเมลของเราแล้วนะครับ กด get a free license นะครับ มันก็จะมีอะไรครับ ข้อความนะครับ มีอีเมลนะครับ ไปให้กับเรานะครับ ในอีเมลของเรา เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าหน้าตาข้อความในอีเมลเราจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่เรากด get a free license แล้วนะครับ Strategy Quant ก็จะส่งเมลให้เรานะครับ ในเมลเขาก็จะบอกอะไรครับ Your QuantDataManager free license code is ก็ตรงนี้ก็จะเป็น license code นะครับสำหรับใช้งานฟรีนะครับ และหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะส่งลิงก์ดาวน์โหลดให้นะครับ กดลิงก์ดาวน์โหลดและดาวน์โหลดลงไปติดตั้งไปนะครับ แล้วก็ใส่อะไรครับ license code ระหว่างการติดตั้งนะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ ไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาโปรแกรมกันนะครับ หลังจากติดตั้งตัว QuantDataManager ลงไปใน พี ซี นะครับ แล้วเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ผู้เรียนจะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านบนจะมีโฆษณานะครับ และเล่นไปเล่นไปสักระยะก็จะมี pop-up โฆษณามากวนใจนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาหลักของเรานะครับ มันไม่ได้มีมากจนจนทำให้เราทำงานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หน้าตาของ QuantDataManager แบบ free version นะครับ เราจะใช้งานกันอย่างไรนะครับ ใช้งานง่ายมากนะครับ ผู้เรียนดูสัญลักษณ์สีแดงๆ เครื่องหมายบวกด้านในใช่ไหมครับ ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ของ Dukascopy นะครับ อ่า Dukascopy Data นะครับ เมื่อกดลงไปเนี่ยนะครับ จะมีเมนูย่อยอยู่ สาม เมนูนะครับ เมนูแรกก็คืออะไรครับ Add New Dukascopy Data Symbol คืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมนูที่ สอง นะครับ Download Data for Existing Symbol นะครับ วันนี้ผมจะสอนให้ใช้งานแค่ สอง เมนูง่ายๆเลยนะครับ เริ่มต้นกดเมนูแรกนะครับ Add New Dukascopy Data Symbol เห็นไหมครับ พอเรากดลงไปนะครับตัว QuantDataManager ตัวโปรแกรมก็จะให้เราเลือกเลยครับว่าคุณเนี่ยต้องการคู่ค่าเงินไหนนะครับ เช่นผมต้องการ อี ยู ใช่ไหมครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ ผมต้องการ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ หาไม่เจอเพราะมันเยอะมาก ก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ X นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี หรือทองนั่นเองใช่ไหมครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเลือก Data Type ว่าเราต้องการเป็นแบบ Tick Data หรือ เอ็ม หนึ่ง Data ผมแนะนำนะครับ ให้ผู้เรียนเลือกเป็น Tick Data ก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความละเอียดสูงกว่านะครับ มีความแม่นยำมากกว่านะครับ เสร็จแล้วกด I confirm นะครับ I confirm that I understand นะครับ เข้าใจแล้วก็ยืนยัน แล้วก็กด Save ไปนะครับ เมื่อเราเลือกคู่ค่าเงินมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเลือก เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ เลือกได้ทีละหนึ่งคู่นะครับ กดเข้าไปเลือกใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็จะเลือกอะไรครับ อี ยู มาอีกตัวหนึ่งนะ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ กด save ไปนะครับ อ่า ผมเลือกมาสองคู่ค่าเงินนะครับ มีทองกับ อี ยู ใช่ไหมครับ ก็จะมาอยู่ในอะไรครับ หน้า watch list ของผมแล้วนะครับ แต่ยังไม่มีข้อมูลนะครับ เพียงแค่ดึงคู่ค่าเงินนะครับ ชื่อของคู่ค่าเงินมาเก็บไว้ก่อน ว่าเราสนใจคู่ค่าเงินอะไรใช่ไหมครับ ต่อมานะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ จะมีการดาวน์โหลดคู่ค่าเงินที่เป็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ ผมก็กดนะครับ ผมต้องการดาวน์โหลดนะครับ ทองใช่ไหมครับ ระยะเวลาการดาวน์โหลดเท่าไหร่นะครับ ผมก็มาที่ตัวนี้นะครับ สัญลักษณ์ตัวเดิมเลยนะ มาที่สัญลักษณ์ตัวเดิมนะครับ แต่ไปเมนูที่สอง Download Data for Existing Symbol นะครับ ก่อนจะไปกดตัวนี้อย่าลืมใส่เครื่องหมายถูกก่อนนะครับ คู่ค่าเงินที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วก็มา Download Data for Existing Symbol นะครับ ระบบนะครับจะถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลดข้อมูลย้อนหลังกี่ปี ห้า ปี สิบ ปี หก เดือน หรือกำหนดเองนะครับ ในตัวอย่างนี้ผมจะกำหนดย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ ตั้งแต่อ่ะผมขอใส่วันที่ให้มันลงตัวแล้วกันนะครับ เป็นวันที่หนึ่งนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ เดือนหนึ่งนะครับอ่ะผมเลือกเดือนหนึ่งก็คือเดือน January นะครับ วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปี สองพันสิบเก้า นะครับ จนถึงนะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ก็คือถึงปัจจุบันเลยนะครับ ที่ใน QuantDataManager มีข้อมูลก็คือวันที่ สิบหก เดือนเก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ประมาณ ห้า ปีกับ เก้า เดือนใช่ไหมครับ เกือบเกือบหกปีเลยนะ แล้วผมก็จะกดอะไรครับ Start Download แต่ก่อนไป Start Download ผู้เรียนมาดูก่อนนะ มันจะมีให้เลือกว่าคุณจะดาวน์โหลดแบบไหนนะครับ Add Only Missing Data นะครับ คุณจะดาวน์โหลดเฉพาะข้อมูลที่คุณไม่มีไหม ถ้ากรณีคุณมีแล้วอะไรครับ สี่ ปีต้องการดาวน์โหลดเพิ่มอีก หนึ่ง ปี ก็ให้คุณเลือก Add Only Missing Data แต่ถ้าคุณไม่มีข้อมูลเลย หรือต้องการเอาข้อมูลมาทับข้อมูลเก่านะครับ ก็กด Overwrite Existing Data นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ผมไม่มีข้อมูลในคอมผมเลยนะ ผมก็กด Overwrite Existing Data นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะถามว่าคุณต้องการดาวน์โหลดจากเซิร์ฟเวอร์ที่ไหนนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์จาก Dukascopy Server ก็อยู่ในโซนยุโรปนะครับ อันที่สอง Fast Download อ่ะถ้าคุณเลือกตัวนี้ คุณต้องเสียเงิน สี่สิบเก้า ยู เอส ดี นะครับ หรืออันที่สาม ดาวน์โหลดจากฮ่องกงเซิร์ฟเวอร์ก็ในเอเชียบ้านเราใช่ไหมครับ ผมก็จะดาวน์โหลดจากฮ่องกงเซิร์ฟเวอร์นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการกด Start Download นะครับ หลังจากทำการกด Start Download นะครับ ผมดาวน์โหลดมา ห้า ปีกับ เก้า เดือนนะครับ ก็คงต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพอดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ หลังจากกดดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะเวลา ห้า ปี เก้า เดือนนะครับ มาดูนะ ผมดาวน์โหลด เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถึงวันที่ สิบห้า นะครับ เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นระยะเวลา สองพันแปดสิบห้า วันนะครับ ก็ประมาณ ห้า ปีกับ เก้า เดือนใช่ไหมครับ ห้า ปีกับ เก้า เดือน สังเกตนะครับ เมื่อกี้ผมเริ่มดาวน์โหลดตอนบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับ ผมดาวน์โหลดเสร็จตอนบ่ายสามโมงห้าสิบหกนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด นาทีเองนะครับ ไม่ได้นานเลยใช่ไหมครับ แต่จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับสเปคของคอมพิวเตอร์ที่ท่านใช้งานด้วยนะครับ อ่ะ ต่อมานะเรามาดูกัน หลังจากเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เป็นระยะเวลา ห้า ปี เก้า เดือนโดยประมาณนะครับ เราจะเอาข้อมูลเหล่านี้ส่งให้แพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ของเรานะครับ เราก็กดติ๊กนะครับ เครื่องหมายถูกหน้าอะไรครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ใช่ไหมครับ ข้อมูลที่เราดาวน์โหลดมาแล้วนะนะครับ แล้วไปที่อะไรครับ Export นะครับ ส่งไปยังตัวแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ หรือแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ห้า ดี ข้อมูลตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะครับ ผมจะส่งไปยังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ มาที่เมนู Export ใช่ไหมครับ แล้วก็เลือก Export to เอ็ม ที สี่ นะครับ พอผมกดไปแล้วเห็นไหมครับ มันก็จะปรากฏข้อมูลให้เราว่าเราจะส่งข้อมูลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า ถึงวันที่ สิบห้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไปยังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ตัว Output Folder ท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับ ตัว QuantDataManager จะ generate ให้ท่านเอง มันจะตรวจเช็คว่าในคอมพิวเตอร์ของท่านใน Drive C เนี่ยนะครับ โฟลเดอร์ของ เอ็ม ที สี่ เนี่ยครับ อยู่ตรงไหนนะครับ แล้วมันก็จะกำหนดให้ท่านเองนั่นเองนะครับ ท่านไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ต่อมาท่านมาดูนะ Symbol นะครับ ชื่อสัญลักษณ์นะครับที่อะไรครับที่ใช้ในที่ที่ได้จาก QuantDataManager ไปคือ XAU USD นะครับ ถ้าท่านส่งไปยังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ ท่านต้องการใช้ชื่อเดียวกันไหมนะครับ name in เอ็ม ที โฟร์ เห็นไหมครับ ท่านต้องการใช้ชื่อเดียวกันไหม เพราะบางโบกนะครับ บางโบก บางโบกเนี่ยนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อเป็นคนละชื่อกันนะครับ บางโบกใช้ XAU USD นะครับ แต่ใช้ Go แทนนะครับ GOLD Go แทน เห็นไหมครับ บางบัญชีนะครับ XAU USD ส่งไปบัญชี บางบัญชีก็จะเป็นอะไรครับ XAU USD ตามสกุลบัญชีนะครับ เช่น .safe .std นะครับอ่แต่ผมจะส่งไปในชื่อเดียวกัน เพราะผมจะเอาไป backtest ในบัญชี demo นะครับ ต่อมานะครับตรง load other เอ็ม ที สี่ data specification file ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับ เพราะอะไรครับท่านรู้ไหม ท่านดูพารามิเตอร์ด้านล่าง พารามิเตอร์ด้านล่างเนี่ยมันเป็นค่า default ของ QuantDataManager นะครับ ของ QuantDataManager พารามิเตอร์เหล่านี้นะครับ มีอะไรครับ มีค่าที่อาจจะไม่ตรงกับค่าในโบรกเกอร์ของท่านนะครับ เช่นอะไรครับ minimum lot size ของ XAU USD นะครับ ของ QuantDataManager เนี่ย ต่ำสุดคือ ศูนย์จุดหนึ่ง ล็อต ดังนั้นถ้าท่านต้องการทำนำไปใช้งานและ backtest ในขนาด lot size ที่ต่ำกว่า ศูนย์จุดหนึ่ง มันจะไม่ออกหมาย เห็นไหมครับ นี่คือนี่คือนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องเจอนะ ถ้าท่านส่งข้อมูลไปเลยนะครับ โดยที่ท่านไม่ทำการตรวจเช็คนะครับ ตัวคุณสมบัติพื้นฐานนะครับของแต่ละคู่ค่าเงิน แต่ละโบรกไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละบัญชีก็ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเปิดภาพนะครับให้ท่านดูนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะครับ ผมเอาตารางเปรียบเปรียบเทียบนะครับ ประเภทบัญชีของอ่า GOFX ให้ท่านดูนะครับ GoFX ให้ท่านดูนะครับ ใน GoFX เนี่ยครับมีมีบัญชีอยู่หลายประเภทนะครับ เช่น Go Mini ก็คือบัญชีเซนใช่ไหมครับ ท่านสามารถออกขนาด lot size ต่ำสุดได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต และ lot size สูงสุดได้ถึงขนาด ร้อย ล็อต เห็นไหมครับ และในขณะเดียวกันนะครับ Go Standard นะครับ ท่านออกขนาด lot size ต่ำสุดได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อต lot size สูงสุดได้ ห้าสิบ ล็อต เห็นไหมครับ แค่นี้ก็ต่างกันแล้วใช่ไหมครับ ในแต่ละบัญชีใช่ไหมครับ อ่ะ Go Inter เห็นไหมครับ ขนาด lot size ต่ำสุดคือ หนึ่ง ล็อต สูงสุดคือ ห้าสิบ ล็อต เห็นไหมครับ ต่างกันนะครับ leverage สูงสุดก็ต่างกันใช่ไหมครับ แต่เราจะมาดูนะครับว่า เอ๊ะ ค่า default ของ QuantDataManager มาเนี่ย มันไม่ตรงอยู่แล้วใช่ไหมครับ ทำยังไงให้ค่าเนี่ย เวลาเอามาใช้งานให้มันตรงกันใช่ไหมครับ ให้มันได้ข้อมูลที่เราต้องการจริงๆนะครับ เวลาเรานำไป backtest ทดสอบ มันจะได้ไม่เกิด error ไม่เกิดปัญหา หรือผลที่ได้ไม่คลาดเคลื่อนนั่นเอง ทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวโปรแกรม QuantDataManager ลงไปในคอมพิวเตอร์ของท่านใช่ไหมครับ ใน Drive C ใช่ไหมครับ ให้ท่านเปิดที่ My Computer นะครับ Drive C นะครับ ท่านจะเจอโฟลเดอร์อยู่โฟลเดอร์หนึ่งที่ชื่อว่า QuantDataManager หนึ่งสองสอง ท่านกดดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ ท่านนะครับกดเข้าไปใน sub folder ที่ชื่อว่า Custom Indicator นะครับ และกดเข้าไปใน MetaTrader สี่ ในกรณีที่ท่านท่านใช้ เอ็ม ที สี่ นะครับ อย่างผมใช้ เอ็ม ที สี่ ใช่ไหมครับ ผมกดเข้าไปใน MetaTrader สี่ แล้วไปในโฟลเดอร์ Script นะครับ นี่คือ script file นะครับ ที่มีชื่อว่า export property นะครับ ท่านกด copy จาก script file ตัวนี้ไว้นะ กด copy script file ตัวนี้ไว้ script file ตัวนี้มีหน้าที่อะไรนะครับ มันจะทำการเลยครับ เก็บข้อมูลคุณสมบัตินะครับ จากโบรกเกอร์ที่ท่านจะนำไปใช้งานนะครับนะครับ เก็บมาและส่งออกมาเป็นรูปแบบของไฟล์นะครับ ว่ามีขนาด lot size ต่ำสุดสูงสุด leverage เท่าไหร่ position maximum อ่า position สูงสุดเท่าไหร่นะครับ มันก็จะส่งออกมาหมดเลยนะครับ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้แหละครับ เราจะนำมา match กับตัว QuantDataManager เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะนำสคริปต์ไฟล์ที่ชื่อว่า export property ไปใช้ยังไง ท่านมาที่โฟลเดอร์สคริปต์ใช่ไหมครับ คลิกขวากด copy ไว้ก่อนนะ แล้วท่านไปเปิดโปรแกรม เอ็ม ที สี่ นะครับ เมื่อท่านเปิดโปรแกรมอะไรครับ เอ็ม ที สี่ นะครับ หรือ เอ็ม ที โฟร์ ขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ท่านไปยังบัญชีที่ท่านต้องการนะครับ จะใช้งาน เช่น ผมจะทำการ backtest ที่บัญชี demo ใช่ไหมครับ ผมก็เปิดอะไรครับ บัญชี demo ขึ้นมาใช่ไหมครับ ล็อกอินเข้าสู่บัญชี demo ขึ้นมา สังเกตนะครับว่ามีการเชื่อมต่อกับโบรกเกอร์ของท่านหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ดูตรงอะไรครับ ตัวอะไรครับ Tick Data ก็ได้นะครับ ว่ามีการขยับของราคาไหม ถ้ามีการขยับของราคา แสดงว่ามีการเชื่อมต่อกับโบรกเกอร์ที่ท่านใช้งานอยู่นะครับ ต่อมานะครับ ให้ท่านนำไฟล์สคริปต์ที่ท่าน Copy มาเมื่อกี้นะครับ มาที่เมนูไฟล์ของอะไรครับ เอ็ม ที สี่ นะครับ มาที่ Open Data Folder นะครับ มาที่ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ และมาที่โฟลเดอร์สคริปต์เห็นไหมครับ สคริปต์ไฟล์ก็ต้องเอามาวางไว้ในโฟลเดอร์สคริปต์นะครับ คลิกขวาแล้วก็ paste นะครับ อ่า ผมมีอยู่แล้วนะเมื่อกี้ผมเอามาลงแล้วนะครับ พอวางลงไปปุ๊บ เห็นไหมครับ export property นะครับ วางลงไปในโฟลเดอร์สคริปต์แล้วใช่ไหมครับ ท่านปิดหน้าหน้าต่างนี้ไปนะ ให้ท่านมาที่อะไรครับ เอ็ม ที สี่ โปรแกรมนะครับ แล้วมาที่หน้าต่าง Navigator นะครับ ถ้าใครไม่มีกด Ctrl N นะครับ เดี๋ยวหน้าต่างจะปรากฏขึ้นมา แล้วมาที่หัวข้อสคริปต์นะครับ เราเพิ่งวางสคริปต์ลงไปในโฟลเดอร์สคริปต์ใช่ไหมครับ นะ เราก็ต้องมา refresh ตรงนี้ก่อนหนึ่งครั้งนะครับ คลิกขวาแล้วก็ refresh นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก refresh แล้วนะครับ ตัวไฟล์สคริปต์มันก็จะปรากฏให้ท่านเห็นใน นะ sub นะภายใต้โฟลเดอร์สคริปต์นะครับ เห็นไหมครับ export property ท่านเปิดชาร์ตอะไรก็ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าท่านดาวน์โหลดอทอง ท่านก็เปิดชาร์ตทองขึ้นมานะครับ แล้วก็ลากไฟล์สคริปต์ตัวนี้นะครับ export property ลงไปวางนะครับ ลากลงไปวางนะครับนะครับสคริปต์ไฟล์มันจะทำงานแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับ พอวางแล้วกด allow live trading นะครับ กดโอเค เสี้ยววินาทีเดียวครับ มันก็จะทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากทำงานเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันจะ generate ไฟล์ขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็นข้อมูลคุณสมบัติพื้นฐานของอะไรครับ บัญชี demo จากโบรกเกอร์ GOFX ที่ผมใช้งานนะครับ ซึ่งข้อมูลคุณสมบัติพื้นฐานเหล่านี้แหละ เดี๋ยวเราจะนำไป matching กับอะไรครับ ข้อมูลของ QuantDataManager เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ มาที่เมนูไฟล์ก่อนนะครับ เราจะมาดูก่อนนะครับว่าหลังจากวางสคริปต์ลงไปนะครับ มันจะสร้างไฟล์ขึ้นมา หนึ่ง ไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวนั้นอยู่ตรงไหนนะ มาที่เมนูไฟล์นะครับ มาที่ Open Data Folder นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่โฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล สี่ นะครับ มาที่โฟลเดอร์ไฟล์ เห็นไหมครับ มันจะสร้างไฟล์ขึ้นมาที่มีชื่อว่า เอ็ม ที โฟร์ ดอท property นะครับ ไฟล์นี้จะเก็บคุณสมบัติข้อมูลพื้นฐานนะครับ จากอะไรครับ Broker GOFX บัญชี demo ที่คุณลากไปวางบนชาร์ตเมื่อกี้นั่นเองใช่ไหมครับ กด Copy ไฟล์ตัวนี้นะครับ แล้วนำไปวางไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ ผมจะนำไปวางใน Drive C นะครับ QuantDataManager หนึ่งสองสอง นะครับ แล้วก็ไปวางในโฟลเดอร์ User นะครับ คลิกขวาแล้วก็วางไป ท่านจะวางที่ไหนก็ได้นะครับ ในคอมพิวเตอร์ของท่านนะครับ บนเดสก์ท็อปก็ได้ Drive C ก็ได้ Drive D ก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ขอให้ท่านจำได้ว่าท่านวางไว้ที่ไหนนั่นเองนะครับ ต่อมาเรากลับมาที่ตัวโปรแกรม QuantDataManager ใหม่นะครับ เรามาติ๊กเครื่องหมายถูกหน้าคู่ค่าเงิน เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ที่ดาวดาวน์โหลดมา สองพันแปดสิบห้า วันตัวนี้นะครับ แล้วกดไปที่เมนู Export ส่งไปยังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ใช่ไหมครับ Export to เอ็ม ที โฟร์ ใช่ไหมครับ และเราก็พอเรากดแล้วจะปรากฏหน้าต่างตัวนี้ขึ้นมานะ มันก็จะบอกว่าคุณจะส่ง Data ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถึงวันที่ สิบห้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นระยะเวลาประมาณ ห้า ปี เก้า เดือนนะครับนำไปเก็บไว้ Output Folder นะครับ ในโฟลเดอร์เหล่านี้ ซึ่งมันจะ generate เองนะครับ เราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน โดยนะครับ ชื่อของสัญลักษณ์คือ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นี้ก็คืออะไรครับ สัญลักษณ์ที่นำมาจาก QuantDataManager นะครับนำไปใส่ใน แพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ใช้ชื่อเดียวกันไหม ถ้าไม่ใช่คุณเปลี่ยนเลยนะครับ แต่ผมจะใช้ชื่อเดิมนะ และหัวใจสำคัญนะครับที่เราไปทำมาเมื่อกี้นะครับ เราจะกดตัวโหลด Other เอ็ม ที โฟร์ Data Specification File นะครับ กดตัวนี้ปุ๊บนะครับ เราก็ไปเอาตัวไฟล์ที่ชื่อว่า เอ็ม ที โฟร์ ดอท property เห็นไหมครับ ที่เรานะครับ เก็บไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับ กดมานะครับ แล้วกด select นะครับ มันจะปรับจูนนะครับให้นะครับคุณสมบัติพื้นฐานนะครับ ที่เราได้จาก QuantDataManager มาเนี่ยนะครับ ปรับจูนค่าให้มัน match ให้มันตรงนะครับ กับค่าในตัวอะไรครับ บัญชี demo ของ Broker GOFX ผมนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนี้กับทุกโบรกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ กด export ไปนะครับ กด start export ไปนะครับ ระบบก็จะทำงานนะครับ ตรงนี้จะทำงานไม่นานนะ เพราะมันเป็นการส่งอะไรครับ ข้อมูลภายในคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับ จะเร็วกว่าที่เราดาวน์โหลดมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันและทำการ backtest กันนะครับ หลังจากที่เราส่งข้อมูลจาก QuantDataManager มายังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ในคอมพิวเตอร์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมาเช็คได้นะครับ ที่ไฟล์นะครับ Open Data Folder นะครับ มาที่ Tester นะครับ Folder Tester นะ แล้วก็มาที่ Folder History นะครับ จะต้องมีไฟล์เห็นไหมครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ Time Frame หนึ่ง นาที ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที หกสิบ นาที หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ส่งมายังนะครับแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ เพื่อใช้ในการ backtest นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมา backtest ดูนะครับว่านะครับ Data ตัวนี้นะครับจะใช้งานได้ดีแค่ไหนนะครับ เราลองมาทดสอบกันดูนะครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับ โดยการกด Ctrl R นะ เปิดหน้าต่าง Tester ขึ้นมานะครับ ทดสอบโดยการใช้ อี เอ ตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะทดสอบโดยการใช้ อี เอ ตัวอย่างที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ กับคู่ค่าเงิน เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับ กับทองนะ ทดสอบแบบ Every Tick เลยนะครับ ทดสอบในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ เราลองดูวิธีการทดสอบเร็วๆดูนะครับ ผมทำการทดสอบที่ Time Frame ห้า นาทีนะครับ ทดสอบที่ Time Frame ห้า นาทีนะครับ เปิดเฉพาะไม้ buy อย่างเดียวนะครับ ไม้ sell เราไม่เปิดนะครับ กดโอเคไปนะครับ ลองดูนะครับ ผลจากการทดสอบเป็นอย่างไรบ้าง เห็นไหมครับ เราสามารถออกขนาด lot size ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ล็อตได้นะครับ เห็นไหมครับ และระบบก็ทำงานปกตินะครับ ถ้าผู้เรียนไม่ไม่ไม่ใส่ script file นะ ไม่ทำ script file นะครับ ผู้เรียนจะไม่สามารถออกขนาด lot size ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ได้นะครับ ผู้เรียนลองไปทำการทดสอบดูนะครับ เดี๋ยวเราลองทำการ stop แล้วนะครับ แล้วดู Modeling Quality กันดูนะครับ ดูตรง Report นะครับ ผู้เรียนจะเห็นนะครับว่ามีแถบสีเขียวขึ้นเต็มเลยนะครับ การที่แถบสีเขียวขึ้นเต็มนั่นย่อมหมายความว่าตัว Modeling Quality เท่ากับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Mismatch Chart Error เป็น ศูนย์ ก่อนจะจบนะครับ การสอนเกี่ยวกับการดาวน์โหลดตัว Data นะครับที่มี Modeling Quality เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาใช้ในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ จากโปรแกรม QuantDataManager นะครับ เดี๋ยวผมมี trick สองสาม จุดที่ต้องการจะย้ำเตือนผู้เรียนนะครับ มาดูที่นะครับเว็บไซต์ Strategy Quant นะครับ หน้าแรกเลยนะครับ เราเลื่อนลงมานะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ท่านจะเห็นหัวข้อนะ เกี่ยวกับ MetaTrader โฟร์ นะครับ Maximum Confidence Level Backtest เห็นไหมครับ เราจะมีความมั่นใจสูงที่สุดเลยนะครับ ในระดับการทดสอบย้อนหลังนะ ในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ นะครับ เรามาดูนะครับ ตัวลิงก์นะครับ ลิงก์นะครับ มันก็จะเป็นการสอนวิธีการเห็นไหมครับ ดึงข้อมูลจาก QuantDataManager เหมือนที่ผมสอนทุกอย่างเลยนะครับ แต่มี trick สองสาม จุดที่ต้องการให้ผู้เรียนเห็นนะครับ trick จุดที่หนึ่งนะครับ ท่านจะต้องทำการปิดอะไรครับ Turn off MetaTrader นะครับ before export หมายความว่าไงครับ ในตอนที่เราจะส่งข้อมูลนะครับจาก QuantDataManager ไปยังแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ใช่ไหมครับ ท่านต้องปิดแพลตฟอร์ม เอ็ม ที สี่ ก่อนนะ เพื่ออะไรครับ ไม่อย่างนั้นนะครับ มันมีโอกาสที่จะเกิด Error ระหว่างการส่งออกไฟล์ได้ อันนี้คือจุดที่หนึ่งที่ต้องการจะเตือนท่านนะครับ จุดที่สองนะครับ ไฮไลท์สีแดงเห็นไหมครับ Important Note นะครับ ในระหว่างนะครับนะต้องท่านต้องมั่นใจเลยนะครับ make sure นะครับว่านะครับ MetaTrader มีการเชื่อมต่อกับโบรกเกอร์นะครับ ในตอนที่ท่านทำอะไรครับทำการวาง script file จำได้ใช่ไหมครับ ที่ผมบอกให้ท่านดูตรงอะไรครับ Tick Data มีการขยับไหมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันตัว script file เนี่ยจะต้องดึงข้อมูลนะครับอ่าคุณสมบัตินะครับจากโบรกเกอร์นะครับมามามาทำการใช้งานใช่ไหมครับ ดังนั้นต้องนะครับ make sure เลยนะครับว่า MetaTrader มีการเชื่อมต่ออยู่นะครับ ดูตรงเวลาก็ได้นะครับ ตรง Market Watch ก็ได้นะครับ และสุดท้ายนะครับ เมื่อกี้ที่เราทำการทดสอบจะเห็นว่าอะไรครับ ตัว Modeling Quality ไม่ได้ขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ มันขึ้น N slash A นะครับ ทางผู้พัฒนาก็บอกว่าไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับ การที่จะขึ้น เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือ N slash A เนี่ย มันคือค่าเดียวกันนะครับ ดูนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกุศโลบายนะครับของผู้พัฒนาที่อยากจะให้เราใช้งานแบบเสียเงินนั่นเองนะครับเขาก็ทำการทดสอบนะครับทั้งขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กับไม่ขึ้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับค่าทุกอย่างตรงกันหมดเลยนะครับผู้เรียนนะครับลองเข้าไปในเว็บไซต์ Strategy Quant แล้วกดมาศึกษาในลิงก์ที่ผมแนะนำนี้ก็ได้นะครับ มาจนถึงจุดนี้แล้วนะครับผู้เรียนคนไหนนะครับที่มีคำถามสงสัยเกี่ยวกับการดาวน์โหลดอะไรครับ Data Modeling Quality เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จาก QuantDataManager นะครับก็ส่งคำถามมาสอบถามผมได้เลยนะครับตลอดเวลานะครับและใครต้องการจะลงเรียนคอร์ส อี เอ ออนไลน์ฟรีกับผมเนี่ยนะครับสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับมีสองช่องทางนะครับจะสมัครสมาชิก จี โอ เอฟ เอ็กซ์ ก็ได้นะครับหรือจะสมัครสมาชิกช่อง YouTube ผมก็ได้นะครับสมัครสมาชิกเสร็จแจ้งให้ผมทราบที่ Line Official Account นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับพบกันใหม่ในตัวอย่างต่อไปสวัสดีครับ